สวัสดีนักเรียนชั้นป .3 ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะครูมะนาวก็จะมาพูดถึงเรื่องคำและพยางค์นะคะ ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนจะต้องรู้จักคำว่าพยางค์คำว่าพยางค์เนี่ยหมายถึงส่วนของคำนะคะที่เราเปล่งเสียงออกมาแต่ละครั้งนะคะ อาจจะมีความหมายหรือไม่มีความหมายก็ได้ค่ะ ส่วนคำว่าคำนะคะ เป็นส่วนที่เล็กที่สุดนะคะที่มีความหมาย ย้ำนะคะว่าคำว่าคำจะต้องมีความหมายนะคะ เราไปดูตัวอย่างกันนะคะคำแรกคำว่า นา ครูออกเสียง1ครั้งนะคะ แสดงว่าคำว่านา มี1พยางค์และเป็น1คำนะคะ เราไปดูคำต่อไปค่ะคำว่า นาที ออกเสียง2ครั้งนะคะคำว่านาที แสดงว่าคำว่านาทีนะคะจะนับเป็น2พยางค์นะคะ พอรวมกันแล้วก็จะกลายเป็น1คำ คำต่อไปคำว่านาฬิกา นาฬิกาเราออกเสียง3ครั้งนะคะ ออกเสียง3ครั้งแสดงว่ามี3พยางค์นะคะ ต่อไปนะคะเราก็ลองมาทำพร้อมๆกันนะคะคำแรกนะคะที่นักเรียนเห็นคือคำว่านักเรียน นักเรียนนะคะลองนับดูนะคะ เราจะเปล่งเสียง2ครั้ง แสดงว่าคำว่านักเรียนนะคะมี2พยางค์ค่ะ ต่อไปคำว่าคุณธรรม คุณธรรมเราลองนับนะคะ คุณธรรม เราเปล่งเสียงไป3ครั้ง แสดงว่าคำว่าคุณธรรมมี3พยางค์คำสุดท้ายนะคะคำว่าวิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์ เราจะนับได้ทั้งหมด4ครั้ง แสดงว่าคำว่าวิทยาศาสตร์นะคะ มีทั้งหมด4พยางค์ส่วนคำว่าโรงเรียนวัดคีรีวัน โรงเรียนวัดคีรีวัน มีทั้งหมดเท่าไหร่คะ โรงเรียนวัดคีรีวัน มีทั้งหมด6พยางค์นะคะ นักเรียนลองไปทบทวนกันนะคะ แล้วเจอกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ